ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ 1394 ให้เสียงภาคไทยโดยมนุษย์ พิธีฉลองบรรลุนิติภาวะของราชวงศ์นั้นไม่ได้ซับซ้อน ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่การแสดงมารยาทที่สง่างามและสูงศักดิ์ก็มักจะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่เคยร่ำเรียน หรือไม่ก็แสดงถึงพรสวรรค์ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติของแต่ละอาณาจักร คล้ายๆกับงานโรงเรียนประเภทหนึ่งที่ให้แขกได้รับเชิญทำการวิเคราะห์และประเมินรูปลักษณ์ ความสง่างามและศักยภาพของเจ้าของงาน หลังจากนั้นจึงค่อยทำนายถึงอนาคตของเด็ก พิจารณาว่าฝ่ายตนควรจะวางตัวอย่างไรในอนาคต หรือก็คือความประทับใจแรกนั้นสำคัญมากที่สุด และหลอดไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวัง โอ้สง่างามมากเลย ทั่วทั้งทวีปจะโกลาหลทันทีถ้าเขาเปิดตัวสู่สังคมภายนอก การผสมผสานกันอย่างลงตัวของเส้นผมสีดำขลับและดวงตาสีฟ้า ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆก็สมบูรณ์แบบไปทั้งหมด ผิวพรรณนั้นขาวเนียนได้แม่ อาจจะดูเหมือนกับเปราะบาง แต่ว่าดวงตาขึงขันและดุดันที่ได้จากพ่อนั้น มอบความห้าวหาญและเด็ดขาดให้ เป็นเด็กที่วางตัวได้ดีและมีมารยาทแตกต่างไปจากเด็กในวัยเดียวกันอย่างสิ้นเชิง ขณะที่เดินผ่านหน้าแขกผู้มีเกียรติ ลอดได้เผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและสง่างามอยู่ตลอดเวลา หลังมือส่วนที่โผล่พ้นผ้าคลุมเต็มไปด้วยหนังด้าน คล้ายกับได้ร่ำเรียนวิชาดาบและการตีเหล็กมาจากบิดาอย่างเข้มข้น พิจารณาจากการที่ด้านหลังมีภูตธาตุเดินตามอยู่ เดาได้ไม่ยากว่าได้เรียนวิชาภูตมาจากมหาจอมปราชญ์สติ๊ก ภูตสามธาตุแถมยังเป็นแสง ดินและน้ำ ฝีมือหลอดพัฒนามาถึงจุดที่สามารถปลูกดอกไม้และต้นไม้ด้วยภูตธาตุได้แล้ว ด้วยวัยเพียง 15 ปีเท่านั้น จากบรรดาแขกที่กำลังชื่นชม จักรพรรดิดีและดยุคให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เขาสามารถสร้างแปลงดอกไม้และสวนได้ด้วยตัวเอง เป็นเรื่องง่ายที่จะนำไปใช้ต่อยอดเพื่อเรียนเกษตรกรรมจากเซอร์ปิอาโร่นะ นั่นหมายความว่าผู้ที่เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์กริดและสติก แต่ยังรวมไปถึงเซอร์ปิอาโร่กันเลย วิชาดาบ ตีเหล็ก ภูตธาตุและเกษตรกรรม อาจจะฟังดูเป็นศาสตร์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าภายในนั้นยังมีจุดเชื่อมโยง การเรียนดาบช่วยเพิ่มสมรรถภาพร่างกาย สามารถนำไปต่อยอดในวิชาตีเหล็ก ในทางกลับกัน การตีเหล็กจะช่วยเพิ่มความอดทน และนั่นจำเป็นต่อการฝึกฝนดาบ การเรียนภูตธาตุจะช่วยเสริมสายสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติ ช่วยพัฒนาศักยภาพด้านการเกษตร การเรียนเกษตรกรนั้นจะช่วยให้เข้าใจในธรรมชาติ ช่วยทำให้สื่อสารกับภูตธาตุได้ดีขึ้น การเรียนการสอนมีระบบแบบแผน เหนือสิ่งอื่นใด มารยาทของเด็กคนนี้นั้นไม่มีข้อบกพร่องเลย การอบรมของราชินีไอรีนเข้มงวดเกินกว่าระดับธรรมดาไปมาก สมกับที่เป็นสายเลือดอันโด่งดัง ในขณะที่แขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะผู้ที่สายตาดีกำลังถอนหายใจด้วยความชื่นชมนั้น ผมขอแสดงความขอบคุณต่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าเพื่อเดินทางมาอวยพรในวันที่ผมก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ลอร์ดเปิดปากพูดเป็นครั้งแรก น้ำเสียงของเด็กหนุ่มนั้นทั้งกังวานคมชัดและสะกดผู้ชม หัวใจของสตรีหลายคนนั้นกำลังเต้นแรง ลอร์ดมีเสน่ห์ดึงดูดอันท่วมท้นเป็นระดับที่ยากจะพบได้ในเด็กหนุ่มวัย15ขณะเดียวกันซูเอกำลังยิ้มอย่างมีความสุขอย่างเงียบๆภายในท้องพระโรง <laughs> บทเรียนของเราไม่สูญเปล่า สีหน้าแววตาของลอร์ดรวมไปถึงท่าทางคำพูดน้ำเสียงสิ่งเหล่านี้นั้นไม่ได้เกิดมาจากการฝึกสอนของไอรีนเพียงแค่อย่างเดียว ซูเอช่วยปรับแก้ไปเล็กน้อยส่งผลทำให้ทุกอากัปกิริยาของลอร์ดนั้นเปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์มัดใจสาวโดยที่ไม่ได้สูญเสียความองอาจและน่าเกรงขามแต่อย่างใด ผลลัพธ์ในปัจจุบันคือเครื่องพิสูจน์ เมื่อพิจารณาจากสีหน้าแววตาของเหล่าองค์หญิงจากทั่วทั้งทวีปที่เดินทางมาร่วมงานพร้อมๆกับครอบครัว ดวงตาของพวกเธอกำลังเหม่อลอยราวกับว่าถูกลอร์ดขโมยหัวใจไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นลอร์ดจึงได้ถือโอกาสแนะนำตัวเองต่อด้วย ช่วงการถามตอบเล็กๆกับบรรดาแขกผู้มีเกียรติ ทุกๆคำตอบถูกพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะเปล่งออกจากปากเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์และพ่อแม่ต้องด่างพร้อย ในขณะเดียวกันก็คอยหันไปยิ้มให้กับบรรดาสตรีที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ ถัดจากนั้นลอร์ดชักดาบและกล่าวกับแขกผู้มีเกียรติ ผมไม่อยากให้พวกท่านต้องเสียเวลาอันมีค่านานนัก เดิมทีผมเป็นคนขี้อาย แต่ว่าวันนี้จะขอแสดงบทเรียนเล็กๆน้อยๆที่ได้ฝึกฝน ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้น ในกรณีของลอร์ดพิธีฉลองบรรลุนิติภาวะยังรวมไปถึงการแสดงพรสวรรค์ พรสวรรค์ขององค์ชายผู้ที่จะปกครองอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ในอนาคต นั่นขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลอร์ดจะแสดงในอีกไม่กี่อึดใจ แขกผู้มีเกียรติทุกคนจะประเมินและพิจารณาถึงการวางตัว พวกตนควรจะสานสัมพันธ์กับอาณาจักรโอเวอร์เกียร์แนบแน่นสักเพียงใดกันนะ ควรค่าแก่การที่จะผูกมิตรหรือไม่ และอื่นๆอีกมากมาย ขณะบรรดาดยุคเริ่มทำการจดจ่อลอร์ดวาดดาบเป็นทรงจันเสี้ยวด้วยการฟันทะแยงไปด้านหน้า เป็นการฟันสองแผลในการวาดครั้งเดียว รวดเร็ว ฉับไว สมบูรณ์แบบ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายต่างก็แสดงท่าทีชื่นชมพอเป็นพิธี บางคนนั้นส่ายหน้า บางคนลูบคลาง บางคนนั้นปรบมือแผ่วเบา สีหน้าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นัก นับว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่หลอดปรากฏตัวที่พวกเขาแทบไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร วิชาดาบที่หลอดแสดงต่อหน้าทุกคนนั้น จะว่าไปก็ค่อนข้างดาษดื่น ไม่สิ การเรียกว่าดาษดื่นนั้นคงจะดูหยาบคายไปสักหน่อย นิยามที่น่าจะถูกต้องที่สุดก็คือยอดเยี่ยม เพียงแต่ว่าความคาดหวังของพวกคนเหล่านี้นั้นสูงมากกว่านี้ ความยอดเยี่ยมจึงกลายเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดา ทำไมนะ ทำไมถึงได้แสดงเพลงดาบ ไม่ใช่การรำดาบกันล่ะ ถูกต้องแล้ว แขกผู้มีเกียรติต่างก็คาดหวังว่าหลอดจะแสดงท่ารำดาบกริดให้ทุกๆคนได้รับชม แต่แล้วทำไมกัน ทำไมถึงได้ออกมาเป็นเพลงดาบได้ล่ะ ความกังวลและเคลือบแคลงเริ่มผุดขึ้นภายในใจของหลายฝ่าย นี่เขามีพรสวรรค์ไม่พอที่จะเรียนท่ารำดาบของบิดางั้นหรือ นั่นสินะ เป็นเรื่องยากที่ลูกจะเก่งกว่าพ่อนะ นอกจากนั้นแล้วยังมีข้อสังเกตที่น่าสนใจในอีกหลายประเด็น เขาดูเหมือนอย่างเด็กนะ อย่าเร็วเกินไปที่จะประเมินพรสวรรค์ดาบในตอนนี้ ท่ารำดาบของกฤษไม่ใช่สิ่งที่จะทำนานได้ง่ายๆ ไม่สิ คงจะเร็วเกินไปที่จะให้ประเมินฝีมือดาบในการฟันแค่ครั้งเดียว ตามปกติแล้วต้องแสดงการประลอง คงยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอกมั้ง ความยอดเยี่ยมของราชาโอเวอร์เกียร์ไม่ได้อยู่ที่พลังการต่อสู้เพียงแค่อย่างเดียวจึงรวมไปถึงการตีเหล็ก ไม่ได้สำคัญว่าวิชาดาบจะดาษดื่นสักแค่ไหน แต่ว่าถ้ามีพรสวรรค์ด้านตีเหล็กเป็นเลิศแล้วล่ะก็ ในขณะที่ทุกๆคนวิเคราะห์ไปต่างๆนานา สตรีผมทองคนหนึ่งได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง เก้าอี้ของเธออยู่ด้านหลังของจักรพรรดินีบาซาร่า หรือก็คือสตรีผู้นี้มีบรรดาศักดิ์เป็นรองเพียงแต่มหาจักรพรรดิสูงส่งกว่าตระกูลขุนนางใดๆของทวีปแห่งนี้ ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอริยหอกเรเชล หนึ่งในดยุคแห่งจักรวรรดิ บรรยากาศตอนนี้เริ่มตึงเครียดเมื่อเรเชลลุกพรวดและจ้องมองหลอดด้วยสายตาที่ตกตะลึง หลายคนนั้นต้องการจะทราบว่าเกิดเรื่องอะไร และกำลังจะเกิดอะไรต่อ ความเงียบงันพลันเข้าปกคลุมท้องพระโรงไปชั่วขณะ องค์ชายหลอด นั่นมันวิชาดาบคอแก้วงั้นเหรอ เรเชลนั้นซักถามอย่างไม่อ้อมค้อม ซึ่งแน่นอนคำพูดดังกล่าวนั้นได้สร้างแรงกระเพื่อมอันมหาศาล คอเกล หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของอริยดาบคนปัจจุบัน ชื่อของคอเกลนั้นมักจะถูกพูดถึงในยามที่มีการจัดอันดับ 10 ตัวตนที่เก่งกาจที่สุดของทวีป หลายคนอาจทราบดี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ชื่อของคอเกลจะถูกจัดให้อยู่ใน 5 ยอดฝีมือของทวีป และในอนาคตที่ห่างไกลออกไป คอเกลจะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือศักยภาพที่ทุกๆคนคาดหวังโดยพิจารณาจากความสำเร็จของอริยดาบที่เคยทำเอาไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ว่าหลอดสามารถสำแดงวิชาดาบคอเกลได้ตั้งแต่อายุ 15เหรอ แขกผู้ร่วมงานต่างแสดงสีหน้าตกตะลึงราวกับว่าเห็นผี มันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อได้ลง เป็นเพราะปัจจุบันหลอดมีอาจารย์เป็นทั้งกริด สติ๊ก และเปียโรอยู่แล้ว นี่ยังจะรวมคอเกลเข้าไปอีกเหรอ มาถึงจุดนี้หลายคนเริ่มตระหนักว่าตนประเมินฝีมือของหลอดในบรรทัดฐานที่ผิดมาโดยตลอด สติ๊กกับเปียโรเป็นลูกน้องของกริด แต่ว่าคอเกลไม่ใช่นี่ อริยดาบ บุคคลที่ไม่ฝักใฝ่และมักจะหายตัวไปมาราวสายลม หากว่าคนคนนั้นเลือกหลอดเป็นลูกศิษย์ หมายความว่าองค์ชายโอเวอร์เกียร์ต้องมีพรสวรรค์ในวิชาดาบสูงลิบสินะ แขกผู้มีเกียรติต่างก็พากันกลืนน้ำลายและย้อนกลับไปวิเคราะห์วิชาดาบหลอดอีกครั้ง จากดาบดื่นนั้นถูกเปลี่ยนให้เป็นสุดยอดทันที เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นศาสตร์แห่งดาบ ยากจะมีใครไม่ยอมรับอริยดาบ หลอดตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มเขินอาย ใช่ครับ ผมโชคดีที่ได้เรียนมาจากอาจารย์คอเกลผู้ที่เป็นสหายรักของบิดา มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่จะทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างกิจกับคอเกล แขกผู้มีเกียรติหลายคนต่างก็ตกใจเมื่อได้รู้ว่าอริยดาบคอเกลผู้ชื่นชอบการพเนจร ความจริงแล้วเป็นสหายของกริด เรื่องที่กษัตริย์กริดและอริยดาบผนึกกำลังกันปราบจอมอสูรนั่นไม่ได้เป็นเพียงพันธมิตรชั่วคราว พวกเขาเป็นสหายกันมานานแล้วนี่ จากวรรณกรรมโบราณ อริยดาบมุลเลอร์หวาดกลัวในพลังอันมหาศาลของตน ตัวเขาจึงได้เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำลายสมดุลของทวีปที่ตนอาศัย ทว่าอริยดาบคนปัจจุบันนั้นต่างออกไป เขามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ แขกผู้มีเกียรตินั้นเริ่มเชื่อว่าอาณาจักรโอเวอร์เกียร์สามารถพัฒนาไปเป็นจักรวรรดิซาฮารันแห่งที่สองได้ในอนาคต ท่ามกลางความเงียบสงัด หลอดได้แสดงอีกหนึ่งพรสวรรค์ พลังศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่พลังศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์รีเบกา แต่ว่าเป็นพลังที่เกรี้ยวกราดและร้อนแรงราวกับเพลิงสีฟ้า สิ่งนั้นชวนให้นึกถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ที่มีสาวกเพิ่มขึ้นมากในพักหลัง แต่ทว่าพลังที่หลอดสำแดงออกมานั้น กลับมีขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่า โอ้นี่มัน ความกังวลและความเคลือบแคลงที่เคยปรากฏในสายตาผู้เข้าร่วมงานละลายหายไปราวกับหิมะต้องแสง หลายคนไม่ได้นับถือศาสนาโอเวอร์เกียร์จึงไม่ได้เคารพกิจในฐานะเทพ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธว่ากริดคือเทพ และหลอดคือบุตรแห่งเทพ ไม่แปลกใจว่าทำไมสายตาของมนุษย์ถึงมองไม่เห็นความยอดเยี่ยมของหลอดในตอนแรก พิธีฉลองบรรลุนิติภาวะในครั้งนี้แตกต่างไปจากที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตอย่างสิ้นเชิง ขณะทุกคนกำลังตระหนัก นี่น่ะเหรอ ลูกของกฤษ โดยที่ไม่ได้มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่อย่างใด ประตูท้องพระโรงเปิดออกพร้อมกับการปรากฏกายของสตรีผู้หนึ่ง มองไปจากบานประตูที่เปิดกว้าง ด้านนอกมีทหารหลายนายกำลังนอนอยู่บนพื้น หรือก็คือเธอนั้นเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ บรรดาแขกที่มาร่วมงานต่างพากันหวาดผวา อัศวินโอเวอร์เกียร์จำนวนมากที่ทำหน้าที่คุ้มกัน รีบชักดาบและใช้ร่างกายเป็นกำบัง ทว่าความพยายามของพวกเขาล้วนไร้ความหมาย ติ้ง ท่านกำลังเผชิญหน้ากับแวมไพร์ในยุคแมรี่โรส อิทธิพลด้านลบของแมรี่โรสทำให้พลังเวทของท่านติดขัด เวทมนต์และทักษะทุกชนิดจะไม่สามารถใช้การได้ สายตาของแวมไพร์จะกำราบสิ่งมีชีวิตระดับตัวตนต่ำกว่า ท่านสูญเสียพลังใจและสิทธิ์ในการควบคุมร่าง เสน่ห์ดึงดูดของแมรี่โรสถือเป็นที่สุด สามารถส่งอิทธิพลต่อทุกเพศ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ สตรีผู้นี้มีใบหน้าที่งดงามราวกับว่าหลุดออกมาจากอีกโลก ลำพังเพียงแค่การปรากฏตัว นั่นก็มากพอที่จะทำให้ทุกคนนั้นยอมศิโรราบ แมรี่โรส ขณะเฝ้ามองบุตรชายแสดงฝีมืออย่างมีความสุข กริดลุกพรวดขึ้นด้วยความตกตะลึง เกิดอะไรขึ้น แล้วตนควรทำยังไงต่อ เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สมองกริดนั้นขาวโพลนไปชั่วขณะ ไม่อาจที่จะตอบสนองได้อย่างทันท่วงที แต่ว่าร่างกายนั้นกลับขยับไปเร็วกว่าความคิด ชายหนุ่มผุดลุกจากบัลลังก์เดินเข้าหาแมรี่โรสด้วยท่วงท่าสง่างาม บรรดาแขกพิเศษและอัศวินต่างพากันกลืนน้ำลายเมื่อได้เห็นภาพฉากตรงหน้า คนเหล่านี้ล้วนเคยได้ยินตำนานอันน่าพรั่นพรึงของแมรี่โรส กล่าวกันว่าโบสถ์รีเบคก้าถึงกับต้องคอยให้เครเชอร์หนึ่งในสันตะปาปาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นั้น สละร่างเพื่อผนึกแมรี่โรสเอาไว้ หรือก็คือการปรากฏตัวของเธอนั้นสามารถนำพาหายนะในระดับที่เหนือจินตนาการ แต่ว่าโชคดีที่กริดนั้นเป็นคนฉลาด ยินดีต้อนรับแมรี่โรส บุคคลที่มีเกียรติและสูงศักดิ์อย่างเธอมาทำอะไรในวังเล็กๆแห่งนี้กันล่ะ ชายหนุ่มทักทายพลางก้มศีรษะ การตอบสนองอย่างสุภาพนอบน้อมของกริดทำให้แมรี่โรสยอมที่จะสลายพลังสะกดข่มช่วยทำให้ทุกๆคนกลับมาหายใจหายคอได้อีกครั้ง ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้จูดนำทาง องค์ชายชายนิ่งที่มาร่วมงานสายไปมากนั้นยืนเอียงคอมองเหตุการณ์อย่างฉงน